นี่ก็เป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ คงเป็นเหรียญสุดท้ายเลยนะครับครูบาอาจารย์ อันนี้ก็เนื้อทองฝาบาทเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแบบออกจากแดงๆนะครับ ผมไม่ทราบว่า มีแบบคงจะเป็นแบบ ทองแดง แบบมากหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าเหลืองแบบ แบบ ไม่ได้เหลืองแบบทองเหลืองนะครับ เป็นเหลืองแบบ แดงแบบอืม แบบฝาบาทงั้นเถอะเมื่อกี้เป็นเหลืองแบบฝาบาทตรงนี้มีแดงแดงแบบ ฝาบาทแต่เหรียญเหรียญนี้เขาเรียกว่าหลัง ด้านหลังจะมีเส้นเล็กๆๆๆๆๆเหมือนกับ ลายนิ้วมือเหมือนลายลายก้นหอยในนิ้วมือของเรานะครับครูอาจารย์ นี่ผมมีแค่สองเหรียญนะครับเหรียญแบบลักษณะหลังอย่างนี้เขาเรียกว่าหลังแบบหรือเปล่า ไอ้ที่แบบแต่เหรียญแบบนี้ถ้าหากว่าเป็นเหรียญก๊อปปี้หรือเหรียญอะไรอย่างต่างๆเนี่ย จะ หมดสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่าเส้นเนี่ยเส้นเหมือนกับลายก้นหอยลายนิ้วมือเราอยู่ด้านหลัง เล็กมากนะครับครูบาอาจารย์เล็กมากแล้วก็คมมากด้วยเพราะฉะนั้นเหรียญเหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่แบบว่าที่วงการเขาเรียกว่าเป็นหลังแบบหรือหลังอะไรนี่แต่จะเป็นแบบ แหลกเส้นเล็กๆๆๆเหมือนกับรอยรอยนิ้วก้นหอยลายนิ้วมือเราเนี่ยเต็มหลังเลยนะครับแล้วก็เป็นเหรียญแบบ เส้นเล็กและคมมากด้วยนะครับนี่ผมมีสองเหรียญนะครับเป็นเหรียญลักษณะหลังแบบแบบนี้แต่ผมก็ไม่สามารถถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูได้เพราะว่าผมมีเหรียญค่อนข้างออกจะเยอะนะครับ นี่ก็คือเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเนื้อทองฝาบาทก็เป็นบล็อกเดียวกันนะครับพิมพ์ที่แบบหูในตัวที่แบบเป็นลักษณะ อย่างนี้ทั้งหมดที่ผมถ่ายไปก็ น่าจะ หกเหรียญนะผมว่านะครับ เป็นพระที่แบบ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเป็นพระที่มีคุณค่านะครับมีราคาในวงการพระหาเช่ากันอยู่ค่อนข้างออกจาก สูงนะครับครูบา สูงมากๆด้วยนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันให้ได้ศึกษากันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับครูบาอาจารย์จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมสุภาสคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้ก็อย่าลืมนะครับครูบาอาจารย์ ผม เป็นคนที่เล่นพระมาตั้งแต่เด็กนะครับครูบาอาจารย์ ก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันนะครับก็อย่าว่ากันนะครับครูบาอาจารย์เรามีเยอะแต่ว่าตรงตรงผิวพื้นพระนี้จะเป็นผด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 เต็มไปหมดเลยนะครับครูบาอาจารย์เนี่ยครับ จะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆๆนี่ครับธรรมชาติของความเก่าอย่างเงี้ยนะครับครูบาอาจารย์เป็นเรื่องที่แบบพิสดารเป็นเรื่องที่แบบ อืม ไม่น่าจะ ทำได้นะครับเนี่ยเป็นผดเม็ดผดเล็กๆเต็มไปหมดเลย ทั้งแบบองค์พระเลยนะครับเป็นคล้ายๆไข่ปลานะครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับแต่พิมพ์หลังแบบแบบนี้นะครับครูบาอาจารย์ผมมีแค่สองเหรียญนะครับที่ถ่ายไปเป็นหูในตัวทั้งหมดเลยครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับครูบาอาจารย์ ผมสุภาสคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้แต่เพียงผู้เดียวนะครับก็อย่าลืมนะครับครูบาอาจารย์ ครับอย่าลืมดูอย่าลืมศึกษากันในวงการพระแท้ทุกวันนี้หากันค่อนข้างออกจะยากนะครับครูบาอาจารย์เพราะว่าวงการพระทุกวันนี้พระเลียนแบบค่อนข้างออกจะเยอะมากเยอะมากๆด้วยไม่ได้เยอะ ธรรมดานะครับเยอะมากๆด้วยนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับครูบาอาจารย์ผมสุภาสคำทองจักรนะครับ เป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้แต่เพียงผู้เดียวครับ ผมจะพยายามถ่ายทอดถ่ายทำให้ดูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เป็นพระ ยุคต้นซะส่วนใหญ่นะครับครูบาอาจารย์ผมมีอยู่เยอะนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันอย่างเต็มอิ่มจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ครับเข้ามาดูได้เลยนะครับครูบาอาจารย์พระแท้ล้วนๆหลายพันองค์อยู่กับผมสะสมมากว่า แบบอืม ห้าสิบกว่าปีของชีวิตที่อยู่ในวงการพระครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ